ชายแดน ไม่ใช่มีเพียงป่ารกทึบหรือที่รกร้าง ไม่ใช่มีแต่กองกำลังชายชาติทหาร แต่ยังเป็นที่นับหมื่นชีวิตที่หนีภัยสงครามต้องอยู่อาศัย ราว 58 ปีที่แล้ว หมู่ลาดตระเวนชายแดนและตำรวจพลร่มได้เข้าไปในหมู่บ้านบริเวณชายแดน พบชาวบ้านที่ไม่มีใครพูดภาษาไทยได้ และพบเด็กวัยเรียนจำนวนมาก คิดว่าหากปล่อยทิ้งไว้อาจส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศ จึงได้ริเริ่มจัดตั้งโรงเรียนชาวเขาและประชาชนไกลคมนาคม เพื่อสอนเด็กชาวเขาให้เรียนรู้ภาษาและขนบธรรมเนียมประเพณีไทย โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการพระราชทานพระราชทรัพย์ เพื่อสร้างอาคารถาวร จัดซื้อสื่อการสอนอุปกรณ์การศึกษา ปัจจุบันมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมากกว่า 700 แห่งทั่วประเทศ นับแต่ปีพุทธศักราช 2523 เป็นต้นมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานโครงการตามพระราชดำริ ให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อดำเนินการพัฒนาให้เด็กและคนในชุมชน มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจุฬาธรรมศาสตร์ 3 เดิมชื่อโรงเรียนถิ่นไทยพัฒนา ในวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2515 นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ร่วมกับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ทูลเกล้าถวายเงิน แด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จำนวน 50,000 บาท พระองค์ท่านได้พระราชทานเงินจำนวนดังกล่าวในการจัดสร้างอาคารเรียนถาวร 8 เดือนต่อมาในวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2515 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดอาคารเรียน และพระราชทานนามใหม่ให้โรงเรียนแห่งนี้ว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จุฬาธรรมศาสตร์ 3 หมู่บ้านตามแนวชายแดนอันเงียบสงบยามไร้ไฟสงคราม ภาพจำมีแต่ความน่ากลัวกลับไม่เคยจางหาย น้อยครั้งที่ชาวเมืองจะบุกป่าฝ่าดงเข้าไป จะมีสักกี่คนที่เป็นผู้กล้าและร่วมเดินทางไปกับเรา
น้องครับน้องครับไปค่ายพัฒนาศักยภาพทางภาษาไหมครับ
อ๋อ ไม่ไปดีกว่าค่ะลำบากหนูว่ามันไม่เหมาะกับเซเลบอย่างหนูใช่ไหมคะากไปค่ะ แต่ว่ามีสอบแล้วก็มีงานด้วยค่ะ
น้องครับน้องครับ ไปค่ายพัฒนาศักยภาพทางภาษาไหมครับ
ค่ายอะไรอะคะเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เป็นออกค่ายสอนหนังสือให้กับเด็กๆบนเขาอะครับ
เหรอคะคือตอนนี้จะรีบไปเรียนนะคะเดี๋ยวไว้ติดต่อไปใหม่ได้ไหมคะ
Contact เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางภาษา เข้าใจนะ นี่คือเปลี่ยนจากกะเหรี่ยงมาเป็นไทยอีกหน่อยเขาก็ shift เกิด shifting อ่ะ คือไม่พูดกะเหรี่ยงละไปพูดไทย ตอนแรกก็พูดกะเหรี่ยงปนไทยก่อน หรือบางทีก็พูดกะเหรี่ยงแต่มีคำไทยเข้ามาเยอะน้อยก็แล้วแต่วัยนะ แล้วก็เนี่ย language change in progress อันนี้ก็คือถ้าคุณเรียน sociolinguistics ก็จะได้เรียนในส่วนที่เรียกว่า language change in progress
ภาษาศาสตร์คือการศึกษาภาษาด้วยกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์วิจัย
โครงการไปขอเงินมาแล้วก็มาทำวิจัยพวกนี้นะคะนั้นสิ่งที่ครูเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ย
อธิบายปรากฏการณ์ทางภาษา
ก็มันอาจจะเป็นกะเหรี่ยงต่างที่กันกับที่พวกหนูจะไป
ความรู้ทางด้านสัทศาสตร์เป็นที่ยอมรับว่า
เพราะฉะนั้นก็
สามารถนำมาสอนการออกเสียงภาษาต่างประเทศ
ลองดูแล้วกันว่ากะเหรี่ยงก็เป็นอย่างนี้
ได้เป็นอย่างดี
แล้วถ้าเผื่อว่ากะเหรี่ยงจะต้องสัมผัสกับไทย เด็กกะเหรี่ยงก็ต้องพูดภาษาไทยใช่ไหมคะ ใช้ภาษาไทย เพราะฉะนั้นภาษาไทยของเขาเป็นอย่างไร
เช้าวันเสาร์เด็กๆในชุดนักเรียนมาต้อนรับพวกเราอย่างพร้อมเพรียง นักศึกษาได้เที่ยวในหมู่บ้าน โดยไกด์ก็คือเด็กๆ
นะครับ ก็วันนี้นะครับพี่ๆนะมีพี่ๆจาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะ จะได้มาอยู่ มาสอนหนังสือพวกเรานะครับ
อ่ะออกเสียงตาม C A T cat C A T cat cat แปลว่า แมว
อ้าปากกว้างกว้าง
กว้างกว่านี้ลูกอ้าปากกว้างกว้าง
อ้าปากกว้างกว้าง
พูดชัดถ้อยชัดคำ
พูดชัดถ้อยชัดคำ
ในชั้นเรียนจะจัดให้มีผู้สอนหลักและผู้สอนร่วมที่คอยประกบนักเรียนที่เรียนรู้ช้ากว่านักเรียนคนอื่นๆ วิชาความรู้ด้านภาษาศาสตร์ที่ได้ร่ำเรียนมาได้นำมาใช้ในวันนี้
เก่งมากอีกรอบนึง May I go out to toilet? เก่งมากค่ะ โอเค เอาใหม่อีกรอบนึง
ของที่ได้รับบริจาคจำนวนมาก นักศึกษาได้คัดเลือกและจัดสรรคล้ายแผนกต่างๆในห้างสรรพสินค้า ก่อนกลับบ้านเด็กๆจะเข้ามาเลือกเสื้อผ้าและของใช้คนละ3ชิ้น โดยพี่ๆนักศึกษาจะช่วยกันนำเสนอสิ่งที่คิดว่าเหมาะสมกับน้องๆ แต่ให้น้องๆเป็นผู้เลือก แต่ถึงแม้จะไม่มีเสื้อผ้าสวยงามหรือของเล่นราคาแพง เด็กๆตามแนวชายแดนกลับดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข
รู้สึกว่าตัวเองโชคดี แล้วก็คือเรามีโอกาสเรียน เรามีโอกาสหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเขาไม่มีโอกาส แล้วก็คิดว่าแบบเราสิ่งนี้คือแบบ คือบางครั้งเราทำอะไรไม่ได้เราก็เฮ้ยเราไม่สู้แล้วอะไรเงี้ย แต่เราลืมคิดว่าแบบคนอื่นที่เขาไม่มีโอกาสแบบเราเขายังสู้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
การเป็นครูมันก็ไม่ง่าย แล้วก็ คือไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับคือสอนกว่าจะแบบกว่าจะให้นักเรียนบรรลุถึงเป้าหมายที่เราต้องการก็คือแบบ มันยากเหมือนกันมันก็เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยนิดนึง
คือเขาไม่มีหลาย ๆ อย่างเหมือนเรา แต่ว่าเขาก็ มีความสุขในแบบของเขา
ดีใจค่ะ เพราะว่าน้องๆมีความพร้อมทางด้านการอ่านหนังสือเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคือมีความพยายามอย่างมากเลย เวลาที่สอนอะไรเนี่ยน้องๆก็สามารถรู้ได้ทุกอย่าง แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ พยายามที่จะตอบคำถาม พยายามที่จะทำตาม คือทุกอย่างเป็นไปได้อย่างดีมากเลยค่ะ คือไม่คิดว่าน้องๆจะให้ความร่วมมือได้ดีขนาดนี้ ขอบคุณมากนะคะ
ก็ได้พัฒนาศักยภาพของเราจริงๆเหมือนเพราะว่าเด็กเด็กๆปากยอเหมือนพูดไทยไม่ค่อยชัดเจนนะคะแล้วเราสามารถเอาความรู้ที่เราเคยเรียนมาสอนวิธีการออกเสียงให้กับน้องได้แล้วก็มีปัญหาการออกเสียง เล็กๆน้อยๆแต่ส่วนมากก็คือเรียนรู้ได้ช้า
เกือบ10วันที่นักศึกษาภาษาศาสตร์ได้ปฏิบัติหน้าที่ครู ได้มอบขนมเครื่องดื่มเสริมอาหารให้แก่เด็กๆนำหนังสือเข้าห้องสมุด สรรสร้างกิจกรรมนันทนาการ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พวกเขาจะอยู่ที่นี่ ภาษาศาสตร์ตระเวนชายแดน บทเรียนสำคัญหน้าหนึ่งของชีวิต กลับเป็นนักศึกษาที่ได้เรียนรู้
พลาดมากที่นี่ดีมากแบบธรรมชาติสดชื่นโอเคอ่ะเรื่องยุงมีนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเทียบกับอย่างอื่นแล้วโอเค คุ้มค่ามากแบบได้ดูได้เรียนรู้วัฒนธรรมทำให้เรารู้จริงๆที่แบบในห้องเรียนที่บอกว่าเรียนภาษาคือต้องเรียนวัฒนธรรมด้วยไม่ใช่เรียนแค่ตัวภาษานี่คือเรื่องจริงมากเพราะแบบบางอย่างอะน้องเขาเข้าใจไม่ตรงกับเราเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อที่นี่เขาเป็นแบบนี้นะเขาทำกันแบบนี้
เขารู้ภาษาไทยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขารู้น่ะ มันอาจจะยังแบบไม่ถูกต้องเราก็ไปบอกเขาว่าที่ถูกต้องน่ะควรจะเป็นยังไง ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยค่ะ อย่างแบบเรื่อง พยัญชนะท้ายตัวสะกดเสียงตัวสะกดอย่างเงี้ยก็สำคัญ
นอกจากเรื่องของการออกเสียงเนี่ยหนูก็คิดว่า ภาษาศาสตร์เนี่ยช่วยอ้อมๆในเรื่องของการที่มันทำให้เราเข้าใจความแตกต่าง แล้วก็ ความแตกต่างทางโลกทัศน์
เช่นแม่กลแม่กลมเงี้ยเราก็สอนเขาว่าเขาควรจะออกเสียงไงใช้ปากอย่างไหนเขาก็ทำได้นะคะ
ก็ตอนแรกรู้สึก ตื่นเต้นเพราะว่ายังไม่เคยมา ทางภาคเหนือเลยอะไรเงี้ยพอมาแล้วแบบเห็นเด็กๆใส่ชุดนักเรียนอะไรเงี้ยรับเราเฮ้ย อารมณ์แบบครั้งหนึ่งเฮ้ยมีคนแบบเห็นเรา มีคุณค่าขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบดีใจแล้วก็คิดว่าจะสอนน้องๆเขาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
ในวันสุดท้าย นักศึกษาได้พาสามพี่น้องไปพบพ่อที่พลัดพรากกันนานกว่า 10 ปี ทั้งหมดหนีสงครามมาจากฝั่งพม่า บรูซลีพี่ชายคนโตอาศัยนอนที่โรงเรียน เฉินหลงอาศัยนอนที่วัด ส่วนน้องสาวคนเล็กมีคนรับไปอุปการะ ทำอย่างไรจะให้นักศึกษาชาวเมืองมาช่วยเด็กๆชายแดนให้มากยิ่งขึ้น การขาดแคลนน้ำสะอาด แพ้ยุงและแมลง ไฟฟ้าที่มีไม่สม่ำเสมอ การขาดแคลนที่นอน เครื่องนอน อุปกรณ์ประกอบอาหาร เป็นอุปสรรคสำคัญ ก้าวต่อไปของชาวภาษาศาสตร์ตระเวนชายแดน คือความพยายามในการจัดสร้างอาคารภาษาศาสตร์เพื่อน้อง อาคารอเนกประสงค์ที่มีมุ้งลวดติดรอบเพื่อกันยุงและไข้ป่า มีระบบบำบัดน้ำจากลำธารให้ถูกสุขอนามัย มีระบบสำรองไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ อันจะนำไปสู่การสรรสร้างนานากิจกรรมของนักศึกษาชาวเมือง สู่แนวชายแดน เพื่อเชื่อมโยงเมืองและชายแดนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตลอดไป